สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านวันนี้มาที่วัดหลวงตาไม่ออกนามครับ มาสอบถามตัวเลข งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด เดี๋ยวเราจะไปติดตามด้วยกันครับเพื่อนๆ
น้อย
บ้านโอ้ยเน้นเน้นมัน
ยี่เมียน บกเรื่องเน้นก็เมียนเน้น
เน้น
เน้นศูนย์เก้าเก้าศูนย์น้อง
นั่งเสดย
น้อง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หน่อย เบอร์เน้น
ลักเก้า
ลัก
ลักเก้าเสดย มันมัน จะเล็กล่างหรือบน
น่ะ
ศูนย์
ศูนย์อยู่เลยล่างตะมอนเลย
อ๋อเจ้าบนมิดเก้าเก้าเสดย
วนเมียเก้ามาคุยหน่อยเก้าเลยเก้าสองสี่ หน่อยนี่เคยอยู่อะไรเก้า แปดสอง
อ๋อ
เคยสู้รวบละหกก็เมียนมวย
เก้าเก้าสองแปดเจ้าฮะนะ
อืม นี่นี่เคยดิ หกสองเจ็ดสองหนึ่งเจ็ด นี่ก็ ศูนย์ แปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดเอ๊ะเสมอ เออ
ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ทางช่องให้ด้วยครับ ผิดถูกไม่ว่ากันครับทำเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม